ถนนเส้นนี้นะครับ มุ่งหน้าไปที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ทางด้านตรงข้ามก็จะมุ่งหน้าไปสู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวแปลงที่เราจะขายจะเข้าไปตามถนนหินคุกเส้นนี้นะครับ แล้วโดยรอบแปลงด้านหน้าเนี่ยที่เราสอบถามจากราคาแล้วนะครับ มีป้ายประกาศขายนะอย่างบ้านหลังเนี้ยแปลงนี้นะครับขายกันอยู่ที่ไร่ละ 600,000 บาทนะครับ ก็คือจะแปลงนี้และแปลงด้านใน500,000 บาทนะครับ ส่วนแปลงด้านข้างนี่ก็ราคาสูงๆทั้งนั้นนะครับ ก็บริเวณโดยที่ติดถนนนะครับ ก็จะราคาอยู่ที่ 500,000 ขึ้นนะครับ 500,000 ขึ้น ดังกับแปลงของเรานะครับที่เลยบ้านหลังสีส้มเข้าไปประมาณสัก100 เมตรนะครับ แล้วก่อนที่จะถึงแปลงของเราเนี่ยก็ขายกันอยู่ที่ 300,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชมตัวพื้นที่จริงๆกันครับผม เมื่อสักครู่นะครับเราได้ยืนอยู่บนถนนเส้นหลักนะครับของอำเภอสามชุกและอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี แยกตามถนนหินคุกเข้ามาประมาณ200 เมตรนะครับ เราก็จะเจอที่ดินว่างเปล่าที่ติดกับแปลงที่เราจะขายนะครับที่ดินแปลงนี้ผมได้ทำการเซอร์เวย์สอบถามราคาของชาวบ้านแถวนี้แล้วนะครับ ราคาขายกันอยู่ที่ไร่ละ 250,000 บาทนะครับ แปลงเนี้ยขายไร่ละ 250,000 บาท มีจำนวน5ไร่นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ตรงนี้ นะครับตรงนี้ไร่ละ 550,000 บาทนะครับไร่ละ 550,000 บาทนะครับ ก็จะมีถนนห่างจากถนนแค่200 เมตรนะครับเข้ามานะครับ แปลงนี้ 250,000 แปลงนี้ 550,000 นะครับเข้ามาปุ๊บ พอมาถึงแปลงของเราก็จะเจอธงสีเขียวนะครับธงสีเขียวตรงนี้เริ่มของแปลงของเราเลย ยาวไปแปลงนี้จำนวน12 ไร่นะครับที่ผมได้เคยมารีวิวให้พี่น้องได้ชมแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นคลองชลประทานนะครับแล้วก็มีระบบไฟฟ้าน้ำประปาสาธารณูปโภคครบนะครับน้ำประปาฝั่งใต้ล่างเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ แปลงของเรานะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งนะครับเป็นพื้นที่ทุ่งหญ้าแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นไร่อ้อยนะครับที่ชาวบ้านได้ทำการเช่าพื้นที่ปลูกไร่อ้อยนะครับ ไร่อ้อยที่นี่นะครับจะเช่ากันอยู่ที่ปีละ 2,000 บาทต่อไร่นะปีละ 2,000 บาทต่อไร่นะครับเดิมทีที่ดินแปลงนี้ท่านผู้การมีเจตนาจะขายยกแปลงนะครับ12 ไร่ในราคาไร่ละ 189,000 บาทนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้การได้เล็งเห็นถึงภาวะเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนะครับว่าเป็นยังไงก็จำเป็นที่จะต้องแบ่งซอยแปลงที่ดินเนี่ยจาก 12 ไร่เนี่ยเป็น 3 แปลงนะครับก็คือเหลือแปลงละ 4 ไร่จะขายในราคา 189,000 บาทจะให้ง่ายต่อการตัดสินใจของลูกค้ามากขึ้นนะครับจากที่เราเคยขายยกแปลง 12 ไร่เนี่ยเรามาซอยแบ่งเป็นแปลงละ 4 ไร่เนี่ย อัตราการซื้อเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการตัดสินใจมากขึ้นนะเพราะทั้ง 12 ไร่เนี่ยมันก็เป็นเงินอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านเศษๆนะครับแต่ถ้าแค่ 4 ไร่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ราวๆ700,000บาทเท่านั้น พี่น้องก็จะได้ที่ดินถึง 4 ไร่นะครับและก็ไม่ได้ห่างจากถนนเส้นหลักระหว่างอำเภอสามชุก แล้วก็อำเภอหนองหญ้าไซเลยนะครับ เพราะบริเวณแนวต้นยูคาต้นนั้นนะครับแล้วก็ไล่ยาวไปเนี่ยก็จะเป็นถนนเส้นหลักแล้วนะครับ ทางด้านเนี้ยจะมุ่งตรงเข้าสู่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ทางขวามือก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ที่ดินแปลงฝั่งตรงข้ามของคลองชลประทานเนี่ยขายกันอยู่ที่ไร่ละ 500,000 ปลายๆนะ400,000ถึง500,000ส่วนที่ดินแปลงที่มีน้องงัวอยู่ ขายกันอยู่ที่ไร่ละ 250,000 บาท แต่ที่ดินแปลงนี้นะครับเราหั่นแล้วเหลือแปลงละ 4 ไร่จำนวน 3 แปลง ขายกันเพียงไร่ละ 189,000 บาทนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับก็ทักไลน์ ID มาได้นะครับพิชิต 4106 PICHIT 4106 เมื่อพี่น้องแอดไลน์มาเนี่ยผมก็จะให้ contact ไลน์ของท่านผู้การไปนะพี่น้องก็ไปคุยโดยตรงกับท่านผู้การเลยว่า ขอราคานี้ได้ไหมต่อรองอีกได้หรือเปล่า มีโปรโมชั่นอะไรเสริมหรือไม่นะครับก็ไปพูดคุยกับท่านผู้การได้เองได้เลย เพราะผมก็ไม่ได้มาบวกไม่ได้มาชาร์จแน่นอนครับไปคุยกับท่านผู้การเจ้าของที่ได้โดยตรงนะครับผมมีหน้าที่มารีวิวนำเสนอให้ท่านผู้การผู้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของผมเฉยๆนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม คลิปของผมนะครับช่องสหายอินทรชิต พี่น้องท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็รบกวนกดติดตามเอาไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับทางขวามุมของช่องนะครับ ก็จะมีปุ่มกดแจ้งเตือนสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับนะเวลาผมอัปเดตคลิปต่างๆเนี่ยพี่น้องจะได้ไม่พลาดนะครับในการรับชมคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ผมสายชิด สวัสดีครับ ที่ดินแปลงนี้สวยมากนะครับ